ผมเป็นพนักงานขับรถบรรทุก และบริษัทของผมมีกฎบางอย่างแปลกๆ ผมทำงานเป็นพนักงานบริษัทขับรถบรรทุกมากกว่า 10 ปีแล้ว แต่เมื่อเร็วๆนี้ผมเพิ่งจะย้ายงานมาบริษัทใหม่ ที่จริงผมก็อยากอยู่ที่เก่านะ เพื่อนของผมเจคเล่าให้ฟังว่าบริษัทของเขาให้เงินเดือนเท่าไหร่ ผมก็รีบอ้อนวอนให้เขาช่วยให้ผมไปทำงานที่นั่นให้ได้ เจคไปแนะนำผมให้กับเจ้าของบริษัทของเขา และนั่นก็ทำให้ผมได้งานนี้ในเวลาต่อมา ซึ่งใช้เวลาสัมภาษณ์ไม่นานนัก มันเป็นการสัมภาษณ์งานที่แปลกมาก เพราะผมเองก็ไม่คิดว่าจะโดนคำถามอะไรประหลาดๆอย่าง คุณเคยทิ้งรถของตัวเองไว้กลางทางไหม คุณกลัวความมืดหรือเปล่า คุณเป็นคนเคร่งศาสนาไหม ผมตอบทุกอย่างตามความจริง และพวกเขาก็ตกลงที่จะจ้างผมเดี๋ยวนั้นเลย นั่นทำให้ผมดีใจ จนไม่ได้ตั้งข้อสงสัยกับคำถามสุดแสนประหลาดพวกนั้นเลย งานของผมคือการขนส่งสินค้า ซึ่งเป็นเนื้อไดเอทไปยังหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง และด้วยเหตุผลบางอย่าง บริษัทบอกกับผมว่างานนี้ต้องขับรถช่วงกลางคืนเท่านั้น และผมต้องถึงที่นั่นก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น ผมไม่อะไรอยู่แล้วที่จะต้องขับรถในเวลากลางคืน แถมค่าจ้างยังหรูหรามาเห่าสักขนาดนี้ ผมไม่มีปัญหาอะไรกับมัน และแล้วก็มาถึงวันที่ผมต้องออกเดินทางครั้งแรก เจ๊กอธิบายให้ฟังว่าเส้นทางไหนที่ผมจะใช้เพื่อไปถึงจุดหมาย เพราะวันนี้ GPS ไม่ค่อยมีสัญญาณสักเท่าไหร่ และก่อนที่ผมจะขึ้นรถบรรทุกไป เขาก็ส่งข้อความมาที่โทรศัพท์ผม และกำชับให้ผมเปิดอ่านตอนที่อยู่บนถนน เขาบอกว่ามันเป็นกฎทั่วไปของบริษัท ที่ผมต้องปฏิบัติตาม ผมขอบคุณเขาและเริ่มขับรถออกเดินทาง ตอนที่มาถึงถนนที่เจคแนะนำ ผมก็เปิดดูข้อความที่เจคส่งมา ผมพบกับข้อความเสียงของเขา และสิ่งที่คุณจะได้อ่านต่อไปนี้ คือข้อความเสียงที่เขาฝากไว้ ไงพอล ยินดีต้อนรับสู่บริษัทนี้นะพวก ฉันรู้ว่านายเป็นคนขับรถที่ฝีมือดีคนหนึ่งเลย แต่บริษัทของเรามีกฎบางอย่าง ซึ่งนายต้องทำตามอย่างเคร่งครัด ฉันจะพูดให้นายฟังว่ามันมีอะไรบ้างแล้วกันนะ นายต้องทำตามให้ได้มากที่สุดเท่าที่นายจะทำได้ ฉันจะพิมพ์กฎพวกนั้นทิ้งไว้ นายจะได้อ่านทบทวนพวกมันอีกครั้ง เผื่อว่านายได้ยินไม่ชัด เอาละ ข้อแรก ฉันอยากให้นายเปิดไฟสูง และนายจะต้องเปิดมันไว้ตลอดทาง เพราะตลอดทางที่นายขับนั้น มันจะมืดมาก มืดจนนายจะสังเกตอะไรไม่ได้เลย ต่อให้นายเปิดไฟสูง สุดท้ายมันก็แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย แต่ไม่เป็นไรนะ ไอ้เรื่องความมืดไม่ค่อยสำคัญอะไรเท่าไหร่หรอก ช่วง 10 กิโลเมตรแรก นายอาจจะเห็นป้ายบอกทางตัน ถ้าเห็นก็ไม่ต้องไปสนใจ ขับต่อไป และถ้าไฟหน้าของนายกระพริบติดๆดับๆในช่วงนี้แล้วก็ นายจะต้องเหยียบคันเร่ง และขับให้เร็วที่สุดเท่าที่นายจะทำได้ จนกว่ามันจะเลิกกระพริบ นายอาจเห็นชายแก่คนหนึ่งมายืนโบกรถข้างถนนในช่วงเวลานี้เช่นกัน ซึ่งนายจะต้องจอดรถและถามเขาว่าจะไปไหน ถ้าหากเขาพูดว่า ไปหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ที่สุด ก็ให้เขาขึ้นมา แต่ถ้าไม่ใช่ก็ให้ขับต่อไป เหยียบคันเร่งให้มิดและอย่าหันหลังกลับไปมอง ถ้าชายแก่คนนั้นเข้ามานั่งในรถของนายแล้ว เขาจะอยู่เงียบๆ แต่จากนั้นเขาจะให้นายหยุดรถให้เขาลงข้างทาง และถึงแม้ว่าจุดที่เขาอยากลงจะอยู่กลางป่า กลางเขา หรือเป็นที่ไหนก็ได้ จงหยุดรถให้เขาลงซะ และหลังจากที่เขาลงไปแล้ว ห้ามหันกลับไปมองเขาเด็ดขาด ปล่อยให้เขาเดินเข้าไปในความมืดแบบนั้นแหละ หลังจากนั้นนายจะขับรถได้อย่างมีความสุขตลอดช่วงกิโลเมตรที่ 20 ถ้านายเริ่มได้ยินเสียงเคาะหรือเสียงประหลาดที่ดังขึ้นเรื่อยๆจากทางด้านหลังรถ ไม่ต้องสนใจมัน เสียงพวกนั้นจะหายไปเร็วขึ้น ถ้านายขับรถด้วยความเร็วที่คงที่และสม่ำเสมอ ดังนั้นทำตามที่ฉันบอกนั่นแหละดีที่สุดแล้ว ก่อนจะถึงกิโลเมตรที่ 30 นายจะต้องปิดวิทยุในรถ ถ้านายเปิดมันมาจนถึงตอนนี้แล้วก็การลดเสียงลงมันจะไม่ช่วยอะไร นายจะต้องเช็คให้ดีว่าปิดมันจริงๆ เพราะนี่เป็นกฎที่สำคัญมาก เมื่อถึงกิโลเมตรที่ 35 วิทยุของนายจะดังขึ้นมาเองในระดับเสียงที่ดังที่สุด และนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเช่นกัน นายจะต้องตั้งใจฟังให้ดี ถ้าเสียงที่ดังออกมาจากลำโพงคือเสียงเพลง ไม่ว่าจะเพลงอะไรก็ตาม นายสามารถเบาเสียงของมัน หรือปิดวิทยุไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเสียงที่นายได้ยินคือเสียงคลื่นซ่าๆ ให้นายรีบหยุดรถ ดับเครื่อง มุดลงไปใต้เบาะ แล้วหลับตาลง ถึงจุดนี้ให้จำไว้ให้ขึ้นใจว่า ห้ามขยับตัวและหลับตาไว้ตลอด นายจะได้ยินเสียงเคาะบนกระจกหน้าและบนหลังคารถ แต่นายจะไม่เป็นอะไรตราบเท่าที่นายหลับตาไว้ และถึงแม้ว่านายจะได้ยินเสียงเปิดประตูรถ นายก็ห้ามขยับตัวเด็ดขาด ไม่ว่าตัวอะไรก็ตามที่เปิดประตู มันจะทำเสียงจมูดฟุดฟิตไปรอบๆภายในรถ แต่หลังจากนั้นไม่กี่วิ มันก็จะออกและปิดประตูไป หลังจากที่เสียงเคาะรอบตัวรถหยุดลง ให้นายค่อยๆลืมตาขึ้นมา แล้วมองไปที่กระจกข้างคนขับ ถ้ากระจกมีฝ้าขึ้น ให้รออยู่ตรงนั้นอีก1 นาที แต่ถ้าไม่มีก็ลุกขึ้นมานั่งเหมือนเดิมและขับต่อไป เมื่อถึงกิโลเมตรที่ 50 นายจะเริ่มเห็นอะไรบางอย่าง วิ่งสี่ขาตีคู่กับรถของนาย ไม่ว่านายจะขับเร็วแค่ไหน มันก็จะตามรถของนายทันอยู่เสมอ แต่ฉันจะแนะนำให้ว่านายควรจะขับด้วยความเร็วคงที่ สักอย่างน้อย 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และพยายามตั้งสมาธิไปที่ถนนที่อยู่ตรงหน้า เพราะอีกไม่กี่กิโลนายก็จะเจอกับทางโค้ง ซึ่งหลังจากที่ผ่านทางโค้งไปแล้ว ตัวอะไรที่วิ่งตามมา มันจะหายไป แต่ถ้ามันยังวิ่งตามรถของนายอยู่แล้วล่ะก็ ให้นายเร่งความเร็วให้มากกว่าเดิม และภาวนาให้มันหายไปในโค้งหน้า ซึ่งนายจะมีโอกาสเพียง 3 โค้งเท่านั้น ดังนั้นจงใช้โอกาสที่มีให้คุ้มค่าล่ะ เมื่อถึงกิโลเมตรที่ 70 รถของนายจะสั่นเป็นพักๆ ก่อนที่มันจะดับลง นายจะต้องตั้งสติของตัวเองให้ดี และพยายามสตาร์ทรถให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ นายอาจจะเห็นอะไรบางอย่างวิ่งตรงมาที่รถแต่ไม่ต้องไปสนใจมัน แค่พยายามสตาร์ทรถให้ติดแล้วรีบขับหนีออกไปให้เร็วที่สุดก็พอ กิโลเมตรที่ 80 นายจะรู้สึกว่าข้างในรถมันร้อนมาก ไม่ต้องพยายามไปปรับแอร์ เพราะยังไงมันก็ไม่ได้ผล ลองถอดเสื้อของนายดู เผื่อว่ามันจะช่วยอะไรได้บ้าง แต่ห้ามเปิดกระจกรถโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็อย่างง่วงหรือสับผงกเด็ดขาดเลยนะ พยายามฝืนตัวเองไว้ตลอด เพราะถึงแม้นายจะเห็นว่าข้างทางมันเป็นทางตรง แต่นายอาจจะได้หักหลบหน้าผาหรืออะไรบางอย่างทำนองนั้นแน่ๆ ถ้านายเผลอหลับนะ ถ้านายอยากลงไปฉี่หรือทำธุระส่วนตัว นายสามารถทำได้ในช่วงกิโลเมตรที่ 85 ถึง 90 เท่านั้น จำไว้เสมอว่านายจะต้องเปิดไฟสูงไว้ตลอดเวลาที่ลงไปฉี่ และอย่าได้เดินออกไปข้างถนน หรือออกจากแสงไฟเด็ดขาด เมื่อนายทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว ตอนที่หันหลังกลับไปที่รถ นายจะเห็นใครบางคนยืนอยู่บริเวณหลังรถของนาย ไม่ต้องพยายามวิ่งตามมัน เพราะสุดท้ายนายจะได้วิ่งไล่จับอยู่แบบนั้นเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีทางตามมันทันเลยสักครั้ง ไม่ว่านายจะวิ่งเร็วสักแค่ไหน มันก็จะหายเข้าไปตรงมุมรถทันเวลาก่อนที่นายจะถึงตัวมันเสมอ และที่เป็นแบบนั้น เพราะว่ามันน่าจะอยากให้นายอยู่นอกรถให้นานที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ และถ้าหากนายได้ยินเสียงกรีดของผู้หญิงดังมาจากไกลๆ ในขณะที่กำลังฉี่ นายต้องรีบวิ่งกลับไปที่รถแล้วขับออกไป ไม่ต้องสนใจว่าฉี่เปื้อนกางเกงไหม แค่ใช้เวลาที่มีอยู่ไม่กี่วิ วิ่งกลับไปที่รถให้เร็วที่สุดก็พอ อ้อ แล้วก็มีกฎอีกข้อหนึ่งนะ ไม่เกี่ยวกับระยะทางด้วย ราวๆตี 3โทรศัพท์นายจะดังขึ้นมา แต่นายห้ามรับเด็ดขาด ไม่ว่าใครจะโทรมาก็ตาม รวมถึงฉันเองด้วย คนที่โทรมาจะพยายามทำทุกวิถีทางให้นายรับสาย มันจะโทรมาประมาณ 3 ครั้ง ก่อนจะส่งข้อความหานาย ไม่ต้องไปกดอ่านข้อความพวกนั้นเหมือนกัน ไม่ต้องไปสนใจมัน เมื่อถึงกิโลเมตรที่ 100 นายจะเริ่มเห็นไฟคู่หนึ่งทางด้านหน้า มันเป็นไฟหน้ารถของรถที่กำลังขับสวนกับนาย และถ้านายเห็นแบบนั้น นายจะต้องดับไฟหน้ารถของนาย และรอให้รถคันนั้นขับผ่านไปก่อน เมื่อมันผ่านไป นายจะสามารถเปิดไฟหน้ารถได้เหมือนเดิม ทำแบบนี้ทุกครั้งที่เจอรถสวน ห้ามไปบีบแตร หรือทำอะไรที่เป็นจุดสนใจเด็ดขาด อีกอย่างหนึ่งคือรอบนี้นายต้องมองกระจกข้างเอาไว้ ถ้านายเห็นรถคันที่ผ่านไป กลับรถแล้วขับตามนายแล้วก็เหยียบให้มิด ขับให้ไว และภาวนาให้นายขับไวกว่ามัน ต่อมานายก็จะถึงกิโลเมตรที่ 120 นายอาจจะเห็นป้ายบอกชะลอความเร็ว ให้ขับไม่เกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นายต้องขับตามนั่นแหละ ห้ามเกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเด็ดขาด เพราะเสียงมันอาจจะล่อตาล่อใจอะไรบางอย่าง ที่นายไม่อยากพบ และนายจะขับด้วยความเร็วปกติ ได้ก็ต่อเมื่อเจอป้ายสิ้นสุดการชะลอความเร็วเท่านั้น ที่กิโลเมตรที่ 130 นายอาจเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนโบกมือ และร้องขอความช่วยเหลือ ไม่ต้องชะลอความเร็ว และอย่าหันไปมองเธอเด็ดขาด ถ้านายขับผ่านไปให้ลองมองที่กระจกข้างรอบหนึ่ง ถ้าเธอยังอยู่บนถนน นายจะปลอดภัย แต่ถ้าเธอหายไปให้นายมองตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวเท่านั้น ห้ามหันไปมองที่นั่งข้างนายเด็ดขาด ไม่ว่านายจะเห็นอะไรอยู่ห่างตาก็ตาม เมื่อนายถึงกิโลเมตรที่ 140 เมื่อไหร่ นายก็จะปลอดภัยแล้วล่ะ ขับตรงยาวจนถึงที่หมายได้เลย แต่ขอเตือนไว้อย่างหนึ่ง ห้ามเลี้ยวที่ไหนเด็ดขาดในขณะที่อยู่บนถนนเส้นนี้ เพราะนายอาจจะต้องขับรถไปเรื่อยๆ จนแก๊สหมด ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเมื่อไหร่แล้วก็ โอกาสรอดชีวิตของนายแทบจะเป็นศูนย์เลย อีกเรื่องอย่าพยายามใช้ GPS จนกว่าจะถึงหมู่บ้านนั้น เพราะมันจะพานายเข้าสู่ถนนลูกรัง ซึ่งสุดท้ายนายก็จะได้ขับวนอยู่อย่างนั้นตลอดไป ถ้านายถึงหมู่บ้านนั้นแล้ว พนักงานของเราที่อยู่ที่นั่นจะเป็นคนจัดการสินค้าต่อเอง ถ้ามีคำถามหรือสงสัยอะไรก็ถามมาได้เลยนะ ผมฟังข้อความจากเจคจนจบแล้วขำออกมา ดูก็รู้ว่าหมอนั้นเล่นใหญ่ เพราะอยากจะแกล้งผมเท่านั้นแหละ และหลังจากที่ผมคิดแบบนี้ได้ไม่กี่วิ ในตอนนั้นเอง ไฟหน้ารถของผมก็เริ่มกระพริบติดติดดับดับ